คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม เจ็ดจะย่อง คนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ มาอยู่หน้าเกมแมวอีกแล้วนะ เออกับช่วงเวลา Jackpot Time นะครับ ในรอบบ่ายๆนะครับผม มาเดี๋ยวมาดูกลุ่มกันหน่อย นี่นะ เพิ่งเริ่มนะครับนะ คุณอะไรก็ได้แจ้งเข้ามานะครับ ก็คือบ่ายโมงสี่สิบถึงบ่ายสองสี่สิบนะครับ ก็มีแมวพูดจิ๋วเนาะบิตคอยแล้วก็เกมไดโนเสาร์นะครับ ในกลุ่มก็ประมาณนี้นะ เพิ่งจะเริ่มเลย นะอ่ะ โอ้สาวพัก แมว โอเค รอบนี้มีหลายเกมหน่อย บอกเลยนะครับ วันอาทิตย์ก็จะ เบาได้เบานะ อ๋อหนูคนนี้ได้สองพันกว่า โอเคอยู่นะอ่ารอบสายก็เป็นเจ๊สวยนะครับ แจ้งเข้ามา ในกลุ่มก็ประมาณนี้ สำหรับรอบนี้ผมจะมาจัดแมวนะ ตอนแรกลังเลระหว่างแมวกับพูดจิ๋วนะครับ ก็เลยเอาแมวก่อนดีกว่านะ ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผม ไปลุย มาครับผม ทุนสองร้อยบาท ก็เป็นสิบแล้วกัน
Okay.
อุ้ย เหมือนติดหน่วงนิดหน่อยนะครับ สงสัยวันอาทิตย์นะ โอ้โห เงียบกริบ โอ้ย โอ้ โอ้ไม่โดนสักดอก เจ สิบทีโดนหนึ่งทีอะอะตอนนี้ โคม พัดได้ สวยพัดกอง อุ้ยสี่สิบหกบาท ในต่อ เอ สิบ มาดี อุ้ย อุ้ย เชี่ย ปาดเก้าร้อยแปดสิบสี่ เฮ้ย เฮ้ย หนึ่งพันหกสิบสามบาทนะครับ
Wow.
ต่อนะ จะหยุดก็ไกลอยู่นะ ขอต่อสักหน่อยละกัน มันมาดีอะ ยากอะ อู้ เค สิบ สวย เจ อืม แซลมอน โอ้ แต่ถ้ามัน ยังไม่เข้านะผมอาจจะซื้อนะครับ
Okay.
อืม เอ เนี่ยมันยังไหลอยู่นะ ยังไง เงียบ โอ้ย ปะ ซื้อดีกว่าปะ หนึ่งเปิดเจ็ดร้อยห้าสิบ เก็บตัวคูณ โอ้ย อย่าอย่าเว้าดิเออ สามสิบสองบาทอือหือสาหร่ายเจ อุ้ย scatter แตกไหนปะ แตกไหนดิ ขอ เอ้ยจะได้คิว สิบ scatter แมว อุ้ยเอ้ยโอ้โห เวน สองร้อยสามสิบสองบาทนะครับ มา โอ้ โอ้โห สามหมุนอะเข้าหน่อยโอ้ยแมวเจ เจมาสิบสองบาทเอมาอุ้ยสาลาย เอมา แปดสิบสี่บาทนะครับ โอ้ย ขาดทุนว่า สามร้อยยี่สิบหกบาท เจ็ดร้อยห้าสิบ ยังไง ล่อซื้อปะเนี่ย สาลาย อุ้ยได้แซลมอน หกสิบบาท โอ้ นะครับ ลดเหลือเบ็ดห้า ยังไง โอ้เงียบ โอ้ ป่ะเบ็ดแปดดิ ซื้อเลยเปิดที่สอง ตัวคูณอีกละ เออสาลาย เอมาช่องแรก ขอเอ โอ เออขับลงไปสิบมาสิบเอได้เอครับ สิบสวย เอาที่สามสิบแปดบาท อือหือสาลาย ยังไงต่อโอ้มีวายนะ แปดสิบแปดบาท ยังไง เออ เก้าสิบหก ขอหน่อยใจหน่อยวิแมวอุ้ยได้เจ แมวช่องไรโห โอ้ เดี๋ยวนี้เป็นอะไรเล่นเกมทีไรร้องโอดโอยทุกวันนะ ไม่ว่าจะได้หรือเสีย โอ้โหมันกระจิกกระจอกอ่ะ สองร้อยแปดสิบสี่บาท ทำไมยิ่งซื้อยิ่งขาดทุนวะ เอาเบ็ดสิบนะครับ โอ้โห พัดมายังไง สิบ โอ้ย เสียดายอะ โอ้โห เอาใหญ่เลย โอ้เงียบมากนะครับ คิว เอาไหนต่อโอ้ อุ้ยพัดสลาย อืมตัวง่ายๆยังไม่เข้านะ เจนะครับเมื่อกี้รอเจ ก็ยังไม่เข้า เจ scatter ลงเหอะ นะเจก็ได้อะ โอ้โห ได้เจ สิบ แซลมอน <laughs> ลุ้นอะ มีได้สิบ คิวแซลมอนนะ scatter โอ้ นี่ไงมันไม่ยอมเข้านะ มันก็ต้องซื้อนะครับ อืม โอ้โห มาแล้วเหลือเบ็ดห้าบาท เฮ้ย สลาย อืม เจ โอ้ เออสาลาย เงียบกริบแปลกๆนะห้าทีโดนทีนึง มาสองบาท โอ้ โอ้โห อะไร อือจบนะไม่น่ารอดโอ้ยแมวอือหือ พัด อีกทีนึงมา โอ้หน่วงด้วยมาหน่วงเลยตอนนี้ โอเคหมด นะ อ่ะ จบไปนะครับ ก็ถือว่าเสียนะวันนี้วันอาทิตย์ แต่ความจริงอ่ะบอกเลยนะถ้าอยู่ตั้งแต่เนิ่นๆก็อาจจะเป็นผู้ได้นะครับ แต่ผมก็บอกไว้เสมอนะเราไม่รู้นะว่าถ้าเราต่อมันจะได้เพิ่มหรือว่ามันจะเสียไปนะครับ มันไม่แน่นอนนะของแบบนี้ บางทีทุกครั้งผมเล่นผมต่อผมก็ได้นะแต่บางครั้งมันก็เสียแบบนี้นะครับ ถ้าเปิดหัววันมาวันนี้เสียนะ ในช่วงแจ็คพอตนะครับ บอกไว้เสมอนะว่ามันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมันมีได้มีเสียนะ มันก็แค่เป็นตัวเลือกตัวเลือกหนึ่งเพิ่ม choice เพิ่มโอกาสให้เรา เพิ่มมากขึ้นนะครับ นะมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบโหเล่นแล้วต้องได้ทุกคนเนี้ยเป็นไปไม่ได้นะครับผม ถ้าใครสนใจกลุ่มก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับเป็นคอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดเอาไว้นะ แล้วก็หากใครที่เข้ามาดูแล้วผมก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ